สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตุนอยู่ที่เจ้า FORD Mustang 2.3L เครื่อง EcoBoost นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ HIGH PREFORMANCE ปี 2022 เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ 7,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ มาดูความพิเศษของเจ้าคันนี้กันเลยนะคะ จุดเด่นของเขาก็มาพร้อมสัญลักษณ์นะคะ ฉลอง 50 ปีนั่นเองค่ะ เป็นม้าป่าแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีเบรกกระทันหันช่วงหน้ามาให้ด้วยนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED นะคะ ปรับเปิดอัตโนมัติค่ะ เปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ส่วนล้อเจ้าของเดิมนะคะ เปลี่ยนเป็นล้อนิสขอบ 20 มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อแท้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้เปลี่ยนโช้คมาเรียบร้อยค่ะ เป็นระบบโช้คแบบ H-Drive นั่นเองนะคะ มาชมจุดต่อมากันเลยค่ะ ในด้านของไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวทั้งสองข้างค่ะ ระบบกุญแจแบบ Keyless Go ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองข้างเลยค่ะ เบาะหนังนะคะ Recaro เริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์ 7,100 กิโลค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์ม้าป่าแบบนี้ Cruise Control Limit ควบคุมความเร็วนะคะ สามารถควบคุม Navigator ได้จากพวงมาลัย ยังมี Paddle Shift ให้ด้วยค่ะ ในส่วนของหน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 12 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แยกซ้ายขวาได้ทั้ง 2 ด้านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีดนะคะ เครื่อง 2.3 นั่นเองค่ะ ปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะ Eco Sport Normal สภาพภายในของคันนี้นะคะ ให้ไปเลยค่ะ 90% นะคะ ด้วยเลขไมล์ที่น้อยนะคะ ตัวนี้มี Airbag ให้ถึง 8 ลูกนะคะสำหรับคันนี้ความพิเศษของเขามาชมช่วงด้านท้ายกันต่อเลยดีกว่าค่ะ เริ่มกันที่ด้านท้ายนะคะ ในส่วนของด้านท้ายเขาก็จะมาพร้อมไฟที่เป็นเอกลักษณ์ของสไตล์มาสแตงนะคะ เป็นไฟทรงสปอร์ตแบบนี้ค่ะ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ มาพร้อมกับปลายท่อคู่นะคะ ตัวนี้เจ้าของเดิมก็เปลี่ยนปลายท่อมาแล้วนะคะ เป็นท่อ Akrapovic แท้เลยนะคะ ตัวนี้เรามาชมด้านหน้าของห้องเครื่อง FORD Mustang กันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.3 นะคะ ให้ขุมพลังถึง 300 แรงม้าเลยค่ะ ด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ คานหน้าเดิม เมคอาร์ตเดิม เดิมทุกๆอย่างเลยนะคะ คันนี้เปิดราคาที่ 2,799,000 บาทนะคะ ย้ำอีกทีค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 7,000 กิโลนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 082-854-0000 หรือ LINE นะคะ ADD 9999 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.